สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับเนาะ เช้านี้ก็สิมารีวิว Power Amp SAE เนาะ PXM 10X นะครับตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับเนาะ ระบบสิดีกว่า PXM 10 นะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะมารีวิวการใช้งานนะครับ channel บนที่จะเป็นขับเบสนะพี่น้อง channel ล่างจะเป็นขับเสียงกลางนะครับเนาะเอาโบ้พร้อมทำเพลงพี่น้อง มาฟังกัน ลำโพง ดอก301เนาะพี่น้องคู่หนึ่งข้างหนึ่งอันนี้เป็นดอกทำนะครับคู่หนึ่ง1,200 วัตต์เนาะมาฟังเสียงกัน โอเคสัญญาณมาแล้วเดี๋ยวเสียงกลางขึ้นก่อน
วันที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส นั่งมองไปไร้ซึ่งทิศทาง มีเพียงฝันและเพียงความหวัง ที่ยังไกล
ดีเจโจรีมิกซ์
ในบางครั้งไม่อาจ
เอาเสียงเบสขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ
กับค่ำคืนที่ไร้ดวงดาวไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายหนาวของใจ
ซัมนี่พี่น้อง
กำลังใจที่พอประทังที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจฉุดรั้งใจ ไว้ ที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจในวันนี้
รู้สึกว่า ได้ตัวนี้มาใหม่เบสจะเป็นลูกใหญ่ๆแน่นๆเลยน้อง เหมือนมันจะอิ่มๆเลยล่ะ ดังดีครับตัวนี้ดังดี SAE SEA PXM 10X นะพี่น้อง เล่นระบบสองทาง channel หนึ่งขับเสียงกลาง channel หนึ่งขับเสียงเบส เสียงกลางนี้จะเป็นดอก PTO E2 300S นะพี่น้องเนาะ อีกข้างหนึ่งจะเป็นดอกถ้ำ1,200 วัตต์นะครับเนาะ อยู่ในตู้สดคาราบาวแฟนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในระยะประมาณ10 เมตรได้พี่น้อง อยู่หน้าบ้านพอดีเนาะ ถือว่าเสียงใช้ได้เลย เสียงออกนุ่มๆแน่นๆ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปนะพี่น้องเนาะ เป็นยังไงครับ เสียงดีบ่ อย่าลืมใส่หูฟังเบิ่งเด้อ มันจะได้อรรถรสในการฟัง เอาเดี๋ยวผมก็ขอจบรีวิวแค่ส่ำนี้นะครับเนาะ ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์สำหรับช่อง Hotjung sound เครื่องเสียงบ้านๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ